เมื่อวานบ่มาเมื่อวาน โอ้ย เออนี่พี่เอาเอายังเอายัง
เอานานแล้ว
เออ เออ
แสดงระยะกับรถ ไม่ได้หรอก
อ่ะอ่ะนี่ใช่เออ เออดูคันนี้หน่อย
ไม่มีเข็มขัดไม่รัด
เออ เออ ฮะ โอ้ยลืมแว่นตาดำมากเลย ฮะ มานี่แหละนี่ อ๋อมาช่วยนะเออเออเห็นว่าถือจวก
แกให้ไปหาบ้านที่นั่งกิน
เออ
ไม่เอาร้านเบียร์ดอง
บ้านที่นั่งกิน ไอ้เคสนี้นะ <laughs> ที่เพ่ เออ เออว่าอยู่ เดี๋ยวหาบอลมานั่งกินพร้อมหมดนี่เกิดไป <laughs> เออ เฮ้ย เฮ้ย อืม <laughs> ดีครับ มาเดี๋ยวไปฝากดีก่อน เออ ฮะ เอาเอาหลายคนพอ
จะเอาผู้รับผิดชอบขึ้นมหนึ่งน่ะนะ
ว่าเออเดี๋ยวเอิญก่อนหนึ่งหนึ่ง มาพี่ เออมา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 เออถูกต้องมีคนเดียว
ครับผม
เออมาไปถ่ายรูปเนี่ย เออ นะ
เดี๋ยวถ่ายรูป
เออเอา
เดี๋ยวเอาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวที่ให้ไปยืน
อ่ามุมใดพี่มุมนะ
อยู่นี่ละนี่
เออเออ
มา
หาหาหามุมสวยๆ
ถือไว้เนี่ยแต่ผมเราเจ้าเนี่ย
อืม
เราถือไว้ใช่ไหม ถือไว้
อืม
เจ้าอุ้มไปเจ้าอุ้มตัวนี้เนาะ
เออเอาอันนี้ก็มานี่เออมามายืนบนนี้บนนี้เออหามายืนบนนี้เออเอา มามาเออเอาโค้งๆนี่ไปหลายๆคนเนาะ
นี่มานี่
เออ อืมเอาหมอหมวกกันน็อก อืม
อันนี้ ย้ำย้ำเข้ามาใกล้ๆนี่ใกล้ๆมา อันนี้ก็ให้นักการเบิร์ดรถถือ
อืม
เอาให้เลยเหรอ ครบแล้วบ่ ครบแล้วถือไว้ ที่นี่การถือถือมาถือ
อืม อืมเออเอาถือไปนรกเด้อ
มองกล้อง ด้อ นี่ในส่วนนี้ อัดเข้าไปอัดเข้าไปนี่ได้ป่ะ
อ่ะ อ้าวมุมไหนเออ <laughs> เดี๋ยวพี่ออกก่อน
เจ้าเจ้ามี
บางครั้งคน
เออ
บางกัดออก
เอามาโค้งโค้งโค้งพี่พี่โมกับชิดมุมนี่เออโอเค อืม
ถ่ายภาพครับหนึ่งสอง
มองกล้องครับ
หนึ่งสอง
อ่าโอเค
โอเคดีดีกูเสียเงินสองสามร้อยเนาะ
เรียบร้อย
บ่ได้เสียเงินในอบรมซ้ำนี่แหละไปเดินทาง
เออ เออ
ปกติ
ปลอดภัยเด้
เออ
ออก
อ
เอออ่ะ
ปกติจะออกใบสั่งนะ
โชคดีโชคดี
เออครับผมไป
ดีกูเสียเงินอยู่
โชคดีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
เออ
เสียเงินนะ
<laughs> ไปเดินทางปลอดภัยค่อยๆไปค่อยมา
บ้านน้องพ้องเดี๋ยวสิไปหาเด้อน้องพ้อง
อุบัติเหตุหลาย เออ
อย่าลืมอีกเด้ออย่าลืมอีก ไปเดินทางปลอดภัย
โอเค
ใส่ด้วยอันนี้จะถือ ถือถือเรียก
อืม เออ โอ้ย เออผู้เดียวหละ
ได้โอเคโอเคครับผมเลยได้
ตายแล้ว เออโอ้ เออ อ่า อืม
หมดอายุพี่
อ่าบัตรเบิดอายุจะบอยไป เออ อ๋อ เออ เดี๋ยวไปตะเมามาเลย เออเดี๋ยวไปเบิ่งเคสนี้ก่อน เออ เอออ่ะโอเค อันนี้นั่งก่อนนะครับ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ให้ตรวจสอบซะก่อน
บอกนี่แล้วเราบอก
นี่ได้เก้าอี้เอาไว้นี่เด้อเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปฟังคุณนะ
เออ
นี่เสียได้นี่
เอ อ อันดื่มเหล้ามาอยู่บ่น้อ
ไม่ครับ
บ่เออโอเคอันนี้ตรวจวัดเบิ่ง
คอยคอยจอบ
ฮะเอาเว่าไป <laughs> รถขี่มาจากไกล เออได้ยังได้ยัง อืม เออว้ามากับไฟที่มีชัดเจนอยู่นะ <laughs> รถสมัยใหม่ เออ สวัสดีครับขออนุญาตดูใบขับขี่ครับ ไปใช้กันน้อนี่
ไปเที่ยวบ้านญาตินครพนมฮะ
โอ้นครพนม ไปนครพนมนี่มาจากไหนน้อนี่
มาจากกรุงเทพฮะ
โอ้เดินทางไกล
มาบ้านแฟนอยู่มุกดาหาร
อ๋อแฟนมุกดาหารว่าอยู่อำเภออะไรแฟนเนี่ย
ครับจะอี
โอ้คำชะอีโอ้คำชะอีบ้านไหนน้อนี่ นะ นนก่อเอามีนนก่อด้วยคำชะอี โอ้ เดินจากไกลโอเคครับผมไป อ่ะบัตรบ่เห็นบ่ อ่ะที่ชิดซ้ายครับ หาหาบัตรบ่เห็นเลย โอ้
ทำไมครับผู้กอง
หาไปหาบัตรใบขับขี่เห็น
ไปพี่ไปพี่
เห็นยังอ๋อถือไว้อยู่บ่
อยู่ดีหรือเปล่าอ่ะ
อ๋อ พี่ทิพย์ อ๋อสำเนาคู่มือเอออ่ะ
อ๋อที่คิดเรียก
เออเออสีเดียวกันไหม
ไม่เดียวไหม
<laughs> ฮะคนละสี
ใจสีเป็นขาวดำ
โอ้ตายแล้ว โอ้เอาสำเนาก็คนละสีเนาะเออรับอยู่โอเค
ใช่ใช่ เดี๋ยวดูก่อน
อ่ะ
ยังไม่ได้เปลี่ยนวะ
เออเรายังไม่ได้จดทะเบียน
ยังครับ จนเป็นขาวดำ
<laughs> เออ เอออ่ะ เออ
ไหลแล้ว มาอยู่ฝ่ายเยี่ยมนี้
เออ เออ เออไปชุลมุนวุ่นวาย
ร้อยแล้วครับ
เออ
ขออนุญาตครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับเป็นครับ ได้จะเมานี่ละ
เออยากยากเนี่ยมันคนเมาเนี่ย อ๋อหลายพวกไว้รถเนี่ย
แต่เมาแล้วมันหายาก
เออโอ้สิ บายบายพวกเราสิเมากันหรือยังนี่ฮะ
ตอนนี้บ่ทันตื่น
เออเออสุเมาท่านตื่นอยู่ <laughs>
เออเออ
เออ ไง
เออเออ
อ้าว โอ้บ่เมาหมดเลยสาวซ้ำน้อยนี่
เอาไอ้แซ่เจ้าเว้าแม่ ของคนถามเรื่องเจ้าเมื่อคืนนี่เขตสี่ศูนย์ก็บ่ไปเอิ้นกันเหลืองกันเหลือง
อ่ะเออแม่เกินการเหลืองอยู่เบิดคืนเลยเจ้า
เออ
ก็เรื่องบ้าอย่างก็ดูตารางเรียนกันมั่ง
เออดิเออ
เขาอยู่ถึงสี่โมงเว้ย
<laughs> หมดอีหลีดิ <laughs> อ่าตัวเจ้า เจ้าคือตัดขาดเลย
ดูตารางเวรก็ เรียกคนนั้นอีกใครใครอยู่ตารางเวรมัน
เอออย่างว่าที่พี่โนมาโทรหาผมเฉยเลยว่า
เจ้าก็เจ้าเขาเว้นสองศูนย์เว้นบ่
ลองดูเลยผมไปเขาว่าเขามื่อนี้
พระใดเขาเว้นบ่